สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เดินอยู่ที่ตลาดนะครับ ถนนคนเดิน จริงๆ ผมมางานนะครับที่ลานมังกรนะครับ ก็จะเป็นงานแถลงข่าวอันดามันเทรดแฟร์เนาะแต่ว่าบรรยากาศของงานยังไม่เริ่มนะครับ อากาศโอ้โหร้อนมากยังมีแดดอยู่เลย แต่ว่าวันนี้ก็มีตลาดครับทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของตลาดนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปเดินดูตลาดกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมางานแถลงข่าวนะครับ ทุกคนครับก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของงานแถลงข่าวนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปเดินดูบรรยากาศของตลาดอยู่ใกล้ๆนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีถนนคนเดินนะครับ ในส่วนของจากถนนถลางยาวมาเลยนะครับ ตรงลานไฮเหลงที่เขาจะแถลงข่าวนะครับ ซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ ทุกคนเหมือนเขาก็จะรู้นะครับว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีถนนคนเดินนะครับ บริเวณย่านเมืองเก่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็อาหาร ซึ่งอาหารไทยนะครับก็สตรีทฟู้ดของไทยเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อของต่างชาติอยู่แล้วนะครับ ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศกันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศของงานแถลงข่าวอันดามันเทรดแฟร์นะครับ โอเคครับ ทุกคนก็เป็นบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆนะครับ พามาเดินดูนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะต้องขอตัวไป standby นะครับ เตรียมตัวทำข่าวกันนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของงานแถลงข่าว ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดูบรรยากาศของตลาดสักนิดนึงนะครับ คนเยอะมากๆ แล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เขามีการตกแต่งเมืองเนาะตรงแยกถนนถลางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมังกรนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูมังกรแล้วก็ดูบรรยากาศสักนิดนึงแต่ว่าผมอาจจะเดินไม่นานนะครับ ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศถนนคนเดินนะครับ วันอาทิตย์นะครับที่ภูเก็ตนะครับ มันแสงมันจะมืดๆหน่อยนะ ทุกคนอาหารเยอะมากแล้วก็นักท่องเที่ยวก็เยอะมากพอสมควรเลย เดี๋ยวเดินดูสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะชอบเดินคนเยอะแบบนี้นะครับ แต่ก็นำมาเดินบ่อยครับ ทุกคนก็มาเดินค่อนข้างบ่อยก็เลยบอกว่า ไม่ค่อยจะมาสักเท่าไหร่นะครับ นอกจากแบบว่าอยากเดินซื้อของกินจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็จะมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณแยกถนนถลางนะครับ ย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะ
เราก็พร้อมให้คุณดื่มด่ำกับประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม
โอ้โหรถยังวิ่งอยู่เนาะเขาก็จะแบบ คือตรงนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนให้คนข้ามอะไรประมาณเนี้ย จะมีช่วงรถหยุดนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ช่วงแบบรถหยุด มังกรครับทุกคน นี่เป็นมังกร คนเยอะมาก เห็นไหมครับทุกคนตรงนี้บริเวณสี่แยก ถนนถลางนะครับ ฝั่งนู้นเป็นถนนถลางเนาะเห็นมังกรไหมครับ ก็เป็นบรรยากาศการตกแต่งเมืองนะครับ ซึ่งงานตรุษจีนภูเก็ตก็จะ เริ่มวันที่ 3 ถึง 5 กุมภาพันธ์นี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศของการข้ามถนนนะครับ ซึ่ง ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนู่นไงครับ ข้ามถนนแล้วนะครับ คือตลาดจะมีสองฝั่งนะครับ มีโซนนู้นด้วยนู้นเป็นถนนถลางนะครับ ทุกคน ช่วงนี้ไฟแดงนะครับ คนก็จะข้ามถนนกันนะฮะ มังกรตรงนู้นด้วยนะครับ งานยังไม่เริ่มนะฮะเดี๋ยวงานเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ3 ถึง 5ผมจะพาทุกคนมาดูอีกรอบหนึ่งนะ โอเค กลับบ้านดีกว่า ก็เดี๋ยวค่อยพามาเดินวันหลังนะครับ ในส่วนของงานตรุษจีนนะครับตรุษจีนภูเก็ตเดือน 3 บ้านเรา โอเคครับ ไปแล้วนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ